รักอุ๊มั้ยค่ะ สอง สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า เก่ง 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 รักรัก ขอบคุณค่ะ ร้องเพลงก่อนเร็ว จ้าจ๊ะทิงจา โชกวยโก แอ๊ว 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 ร้องเพลงก่อนเร็ว Good morning. Good afternoon. Good evening. Good night. เก่ง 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 ขอบคุณค่ะ รักอุ๊มา รักอุ๊มั้ยลูก รักรัก ผิวสวย จิ้งเดือ I love you. Good Good evening. Good afternoon. Good evening. ร้องเพลงก่อนเร็ว ก๊าบ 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 เป็ดอาบน้ำในคู Good evening. จุ๊บเจีย ไม่เดือดค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค รักรัก จุ๊บค่ะ จุ๊บค่ะ I love you. Good evening. ไม่ดื้อนะ ไม่แกล้งหรอก Good afternoon. รักอุ๊มั้ย จิ้งเดือ รักรัก ผิวสวย